สวัสดีค่ะนักเรียนคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะก็เป็นแบบทดสอบความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่คุณครูสอนเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ในหน่วยนี้นะคะให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามนะคะหลังจากที่คุณครูอ่านคำถามให้กับเด็กๆแล้วนะคะให้เด็กๆตอบนะคะเด็กๆเรามาทดสอบกันดูว่าใครทำถูกต้องกี่ข้อนะคะอ่าเดี๋ยวเด็กๆช่วยช่วยตอบคุณครูนะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะอ่าเด็กๆพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเลยค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใดที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโอวาท โอวาทปาติโมกข์วันไหนคะ วันหนึ่งวันอาสาฬหบูชาสองวันวิสาขบูชาสามวันมาฆบูชาวันไหนคะเด็กๆวัน อ่ามาดูเฉลยว่าถูกหรือเปล่า วันมาฆบูชาค่ะพระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์เนี่ยตรงกับสิบ วันเพ็ญเดือนสามโดยมีพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย อ่าใครถูกบ้างคะ อ่าเก่งมากเดี๋ยวไปข้อที่สองค่ะลองดูนะ ข้อที่สองถามว่าพระสงฆ์กลุ่มแรกในพระพุทธศาสนาคือบุคคลใด หนึ่งปัญจวัคคีย์สองสามเณรบัณฑิตสามพระสารีบุตร ข้อไหนคะเด็กๆข้อนี้คือ ตอบข้อ มาดูเฉลยค่ะข้อที่หนึ่งค่ะปัญจวัคคีย์นั่นเองนะคะปัญจวัคคีย์เนี่ยเป็นผู้คอยปรนนิบัติดูแลขณะที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยานั่นเองเนาะใครถูกคะใครตอบถูกข้อนี้เก่งค่ะเดี๋ยวมาดูข้อสามค่ะ ข้อที่สามค่ะเด็กๆฟังให้ดีนะคะเหตุการณ์สำคัญใดเกิดขึ้นในวันมาฆบูชา หนึ่งพระสงฆ์แสดงธรรมให้พระให้พุทธศาสนิกชนฟังสองธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสามพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย วันมาฆบูชาเกิดเหตุการณ์อะไรเนาะ เกิดเหตุการณ์อะไรคะ อ่ามาดูเฉลย พระอรหันต์มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ วันต่ออ่าข้อต่อไป นักเรียนจะปฏิบัติตนตามหลักโอวาทปาติโมกข์ได้อย่างไร หนึ่ง ขโมยของ เล่นเพื่อน สอง ให้เพื่อนยืมของเล่น สาม ประดิษฐ์ของเล่นให้เพื่อน ทำยังไงคะ ข้อนี้ตอบข้อ อ่า มาดูเฉลยค่ะ ให้เพื่อนยืมของเล่นนั่นเองใครตอบถูก อ่า เพราะว่าตรงกับหลักโอวาทสามคือการทำความดีโดยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นเองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้าแล้วนะคะ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมใดในวันอาสาฬหบูชา อ่า ต่อไปเป็นวันอาสาฬหบูชาแล้ว หนึ่ง อริยสัจสี่ สอง โอวาทปาติโมกข์ สาม ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ข้อนี้ข้อไหนคะ ข้อ มาดูสิใครถูก ข้อสามค่ะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นพระเป็นธรรมแรกที่พระพุทธเจ้าแสดงโดยปัญจวัคคีย์นะคะ ข้อต่อไปค่ะ การกระทำใดเป็นการปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาถูกต้อง หนึ่ง ดูรายการโทรทัศน์อยู่ที่บ้าน สอง ไปถวายอาหารแด่พระสงฆ์ที่วัด สาม ชวนเพื่อนไปเล่นฟุตบอลที่ลานวัด ข้อไหนดีที่สุดคะ ถูกต้องที่สุดคะเด็กๆ เด็กๆจะตอบข้อไหนคะ มาดูเฉลยค่ะ อ่า ตอบข้อที่สอง ไปถวายอาหารเพลที่วัดนะคะ เป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรปฏิบัติในวันสำคัญนะ ข้อที่เจ็ดค่ะ การเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง พระพุทธศาสนาคงอยู่ต่อไป สอง มีผู้นับถือพระพุทธศาสนาเพิ่มมากขึ้น สาม ทำให้บรรยากาศในวัดสนุกสนานมากขึ้น ข้อไหนคะ ข้อ มาดูเฉลยค่ะ พระพุทธศาสนาคงอยู่ต่อไปนั่นเอง เพราะว่าการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญตามพระพุทธศาสนา เป็นการรัก เป็นการรักษาและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ต่อไปค่ะ อ่ะ เด็กๆตั้งใจนะ การสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยก่อนนอนมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง มีเวลาเรียนน้อยลง สอง มีสมาธิในการเรียน สาม มีกำลังในการเล่นกีฬา ข้อไหนดีคะ ข้อไหนจะถูกนะ มาดูเฉลย ข้อที่สอง มีสมาธิในการเรียน เพราะว่าจุดประสงค์ในการสวดมนต์ไหว้พระ คือการสำรวมกายวาจาใจและมีสติให้เกิด เกิดอะไรคะ สมาธินั่นเอง ข้อที่เก้าค่ะ ข้อใดเป็นการบูชาพระรัตนตรัยที่ถูกต้อง หนึ่ง กราบไหว้ขอโชคลาภ ไหนใครทำแบบนี้บ้าง สอง บูชาพระพุทธรูปที่มีราคาแพง สาม สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ ข้อไหน เด็กๆตอบข้อไหน อ่า มาดูซิถูกไหม ข้อที่สาม สวดมนต์ไหว้พระประจำเป็นเพราะว่าปฏิบัติสม่ำเสมอในการบูชาพระรัตนตรัยแสดงถึงความเคารพและศรัทธาในพระพุทธศาสนา ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อใดเป็นอานิสงส์การสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย หนึ่ง ทำจิตใจให้ผ่องใส สอง ทำให้มีเพื่อนมาก สาม ทำให้มีโชคลาภ ข้อไหน ข้อไหนเด็กๆมาดูเฉลย ทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเองนะคะ อ่ะ เพราะว่าผู้ที่สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยเป็นอานิสงส์ที่ได้รับก็คือ การมีสติเกิดสมาธิทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส อ่า ไหนเด็กๆ เด็กๆคะ ไหนใครตอบถูกหมดเลย สิบข้อที่คุณครูอ่านโจทย์ให้ฟัง แบบทดสอบนี้ใครตอบถูกหมดเลย เก่งมากๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวฝึกไปอ่านหนังสือทบทวน หรือเปิดคลิปวิดีโอคุณครูนะคะ อ่านได้นะคะ ตลอดเลยถ้าว่างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ